สวัสดีครับนักเรียนผมวุฒิชัยคำโทพลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวาดภาพปลาหมึกนะครับ เป็นหัวข้อในวิชาศิลปะของนักเรียนชั้นป.1 นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาแนะนำคำศัพท์ที่เราจะใช้วาดปลาหมึกในวันนี้นะครับ คำที่1นะครับคำว่า squid แปลว่าปลาหมึกนะครับ S Q U I D squid ปลาหมึกนะครับ ส่วนคำที่2นะครับคำว่า triangle triangle สามเหลี่ยมนะครับ T R I A N G L E triangle สามเหลี่ยมนะครับ นักเรียนพร้อมที่จะวาดกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ลงมือทำเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ผมจะใช้สามเหลี่ยมนะครับ ใช้สามเหลี่ยมโดยการใช้ดินสอล่างมือเบาๆนะครับ ยังไม่ต้องกดเข้มนะครับ อาจจะใช้หลายเส้นนิดนึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะต้องลบออกอยู่แล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะเอาวงกลมนะครับ2วงนะครับทำเป็นลูกตานะครับทำเป็นลูกตาของปลาหมึก แล้วก็ขีดเส้นลงมานะครับ เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อจากวงกลมเมื่อกี้เลย เพื่อที่จะทำเป็นตัวของปลาหมึกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้เส้นหยักหลายเส้นนะครับ บริเวณใต้ตัวของปลาหมึกนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นหนวดนะครับ ต่อไปผมจะตกแต่งลูกตาเลยนะครับ โอเคครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ปากกาตัดเส้นในการตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นตามที่เราร่างเอาไว้เมื่อกี้เลย ส่วนเส้นไหนที่เราไม่เอาเราไม่ต้องตัดนะครับ อย่างเช่นเส้นตาเมื่อกี้ ผมต้องการให้มันเห็นแค่ครึ่งลูกนะครับ ผมก็จะตัดแค่ครึ่งเดียว ขีดไปเลยครับ ลูกตาของปลาหมึก ทำไฮไลท์นะครับ เพื่อที่จะได้เว้นขาวเอาไว้นะครับ ตาของปลาหมึกจะได้สดใสมากขึ้น ขีดตัวครับ ขีดตามเส้นที่เราตัดเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะยืดหดหรือปรับแต่งจากเส้นที่เราวาดเอาไว้เมื่อกี้ก็ไม่ผิดนะครับ โอเค ผมจะตกแต่งด้วยฟองน้ำนะครับ ต่อไปผมจะใช้ยางลบนะครับ ลบเส้นดินสอออกนะครับ ให้เหลือแค่เส้นปากกาตัดเส้นนะครับ หลังจากที่เราลบออกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะถึงขั้นเตรียมสีของเรานะครับ เหลาให้แหลมๆเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลุกบ่อยๆนะครับ เหลาให้แหลมเปียบพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ สีแรกที่ผมจะใช้คือสีแดงเข้มนะครับ มาลงบริเวณใต้หัวปลาหมึกนะครับ กดเข้มก่อนเลย แล้วก็ค่อยไล่เบามือขึ้นไปข้างบนนะครับ ค่อยๆเบานะครับ ค่อยๆเบานะครับ ไหนๆผมก็หยิบสีแดงสีนี้แล้วนะครับ ส่วนไหนที่ผมจะระบายสีแดงสีนี้ผมก็จะระบายไปเลยนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องหยิบแล้วก็วางหยิบแล้วก็วางบ่อยๆนะครับ คราวนี้ผมจะให้ข้างๆสองข้างเข้มนะครับ โดยจะให้แสงเข้าตรงกลาง เปลือกตาปลาหมึกเหมือนกันครับ ใต้ตานิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูผมจะลงทับสีแดงเมื่อกี้เลยนะครับ กดเข้มๆเลย ทับสีแดงไปเลยเมื่อกี้นะครับ พอมาถึงที่บริเวณเป็นแสงนะครับ เราก็จะเบามือลงนิดนึงนะครับ ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ เบาลงเรื่อยๆนะครับ เบามือลงทีละนิด ข้างล่างเหมือนกันครับ ทับสีแดงเข้มไปเลย พอมาถึงตรงกลางผมจะเริ่มเบามือนะครับ โอเค สีต่อไปนะครับ ผมจะเอาสีครีมนะครับ สีครีมลงบริเวณที่เหลือนะครับ หรือว่าใครอยากจะเว้นขาวเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีเบามือสีครีมนะครับ ให้มันเห็นสีพื้นที่สีขาวนิดนึงก็ได้ เปลือกตานะครับ เปลือกตาเอาสีชมพูล้วนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเล็ก ต่อไปสีฟ้าผมจะมาลงบริเวณที่เป็นตาขาวนะครับ ใต้เปลือกตาจะสีเข้มนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเบาลงมาข้างล่างนะครับ ใต้ตาข้างล่างก็จะไม่ต้องกดเข้มนะครับ เอาสีฟ้ากดเบาๆนะครับ ต่อไปดวงตานะครับ ผมจะใช้สีเขียวเข้มนะครับ บริเวณ ใต้เปลือกตานะครับ กดเข้มนิดนึงนะครับ แล้วพอมาถึงตรงกลางผมจะเริ่มเบามือลงนะครับ แล้วก็ใช้สีเขียวอ่อนนะครับ ทับสีเขียวเข้มไปเลย แล้วก็สองสีมันจะได้กลมกลืนกันนะครับ ต่อไปในตานะครับ ผมจะใช้สีดำ เว้นไฮไลท์เอาไว้นะครับ ดวงตาของปลาหมึกจะได้สดใสนะครับ ต่อไปบริเวณหนวดปลาหมึกนะครับ ผมจะใช้สีชมพูนะครับ ขีดตามเส้นที่เราตัดเส้นเอาไว้เมื่อกี้เลย เมื่อสีชมพูเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาสีแดงเข้มนะครับ ที่เราใช้ในตอนแรกนะครับ ขีดในบริเวณด้านบนของหนวดปลาหมึกนะครับ เพื่อสร้างน้ำหนักนะครับ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จสำหรับปลาหมึกแล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะเอาสีฟ้ามาระบายฟองน้ำนะครับ โดยการวงข้างนอกให้เข้มๆนะครับ แล้วก็ไล่อ่อนเข้าไปในบริเวณกลางวงกลมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสร็จแล้วเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองทำกันดูนะครับ โดยผมจะกำหนดให้นักเรียนนะครับทำมาคนละ10ภาพนะครับ ต่างสี ต่างบุคลิก ต่างหน้าตา ต่างอารมณ์นะครับ โดยการวาดปลาหมึกเสร็จแล้ว วาด background นะครับ หรือว่าพื้นหลังให้สวยๆด้วยนะครับ ให้มันเป็นเหมือนโลกใต้ท้องทะเลนะครับ คราวนี้เราจะวาดยังไงให้มันเร็วล่ะ ตั้ง10ภาพนะครับ ฉะนั้นผมมีวิธีการวาดนะครับ โดยมีวิธีดังนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ วาดพร้อมกัน 10 ภาพทีละขั้นตอนเลยนะครับ อย่างเช่นสามเหลี่ยม ผมก็จะวาดสามเหลี่ยมไปเลย 10 ภาพนะครับ อันนี้ผมวาดให้ดูแค่ประมาณ 6 ภาพนะครับ ส่วนนักเรียนวาด 10 ภาพนะครับ ต่อไปวาดลูกตา อันนี้วาดเป็นตัวอย่างนะครับ 1 ภาพ ต่อไปตัวต่อไปนะครับ วาดลูกตา ก็ลูกตาไปอีกนะครับ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะวาดปลาหมึกแนวนอนนะครับ จากนั้นผมจะลบตาออก แล้วมาวาดด้านข้างแทนนะครับ ต่อไปวาดลำตัว ก็วาดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดของนักเรียน 10 ตัว นักเรียนก็วาดไปเลย 10 ตัวนะครับ ต่อไปวาดหนวดปลาหมึกนะครับ ทีละตัวทีละตัวไปจนถึง 10 ตัวเลยนะครับ ต่อไปทำหน้าตานะครับ ตกแต่งต่างบุคลิกต่างอารมณ์ได้นะครับ ตาโกรธ ตาเสียใจ ตาเศร้าใจ หรือตามึนหัวก็ได้นะครับ ตัวนี้ลืม ตกแต่งได้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ ต่อไปวาดปาก แล้วแต่ที่นักเรียนจะคิดออกเลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็เริ่มระบายสีเหมือนตอนต้นวิดีโอที่ทำให้ดูเลยนะครับ ภาพเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หวังว่าคงจะทำได้กันนะครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหม เมื่อเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเก็บผลงานของตัวเองเอาไว้ให้ดีนะครับ เพื่อที่จะมาส่งกลับ master ในตอนเปิดเรียนตามปกตินะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น หวังว่าคงจะได้เจอผลงานที่สวยๆนะครับ จากเด็กป.1 ในทุกห้องนะครับ หลังจากที่วาดเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ